คุณผู้ชมคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือปี สองพันสิบสี่ นะคะ นับว่าเป็นปีทองของการท่องเที่ยวของเมียนมาก็ว่าได้ค่ะ เนื่องจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และยังสร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศนะคะ จนทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าในอนาคต เมียนมาจะเป็นคู่แข่งทางด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทย เราไปติดตามรายละเอียดได้จากช่วงนี้ค่ะ
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นหนึ่งในปัจจัยการเติบโตหลักของกลุ่มประเทศ ASEAN ที่นับวันจะมีอัตราการเติบโตสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะทำให้หลายประเทศหันมาให้ความสนใจกับธุรกิจการท่องเที่ยวกันมากขึ้นโดยเฉพาะสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานับตั้งแต่รัฐบาลระบุให้การท่องเที่ยวเป็นธุรกิจเมื่อสามปีก่อนก็ทำให้ภาคการท่องเที่ยวของเมียนมาเฟื่องฟูอย่างเห็นได้ชัดทำรายได้เป็นสัดส่วนถึงหนึ่งในสี่ของรายได้ทั้งหมดโดยกระทรวงโรงแรมและการท่องเที่ยวเมียนมายังคาดการจำนวนนักท่องเที่ยวในปีที่ผ่านมาไว้ถึง สามล้านห้าแสน คน สร้างรายได้กว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ สูงที่สุดมากเป็นประวัติการณ์ค่ะ
มองพม่าก็มองมองคนละมองแบบสองแบบได้นะ แหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ทุกอย่างค่อนข้างจะ เรียกว่าสด ใหม่ นะยังไม่มีคนเข้าไปนะครับนักท่องเที่ยวหลายๆชาติที่อยากจะ ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติจริงๆแล้วว่าประวัติศาสตร์ที่ยาวนานจริงๆเนี่ย มันก็อาจจะ อาจจะอยากจะเข้าไปเพียงแต่ตอนนี้เนี่ยความความสะดวกสบายผู้อำนวยความสะดวกหรืออะไรต่างๆอาจจะยังไม่พร้อมอันนั้นก็ใช้เวลา
หากมองในแง่การแข่งขันแล้วนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวยังคาดว่าเมียนมามีโอกาสเติบโตเป็นคู่แข่งสำคัญของไทยในอนาคตได้ค่ะแต่อาจต้องใช้เวลาสักระยะในการเร่งพัฒนาระบบสาธารณูปโภคต่างๆให้ทัดเทียม
ตอนนี้คิดว่าเขาเนี่ยนโยบายของเขาจะส่งเสริมการท่องเที่ยวน่าจะอนาคตต่อไปก็น่าจะแชร์ตลาดของตลาดไทยไปส่วนหนึ่งได้แน่นอนผมคิดว่าใช้เวลาสักสิบปีสิบห้าปีอะไรเหล่านี้เนี่ยมันก็จะจากน่ากลัวณปัจจุบันนี้ ยังไม่เห็นน่ากลัวแต่ว่าดูรู้พวกเราทำการท่องเที่ยวมาก็รู้แล้วแหละ นักท่องเที่ยวชอบแบบไหนชอบอะไรประเทศนี้เปิดแล้วเนี่ยเขามีอะไร พร้อมที่จะรองรับประเทศนักท่องเที่ยว
ส่วนประเทศไทยเองก็ต้องปรับปรุงสิ่งที่มีอยู่ให้ดียิ่งขึ้น พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและระบบคมนาคมให้มีศักยภาพ มีความปลอดภัย พร้อมชูสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ ดึงดูดนักท่องเที่ยว เพื่อที่จะรักษาความเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของภูมิภาคไว้ได้อย่างยั่งยืนค่ะ
สำหรับช่วงบัวแก้วบอกกล่าวในวันนี้เรามีข่าวคราวดีๆจากกระทรวงการต่างประเทศมาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยค่ะจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นเราไปติดตามกันค่ะ เมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คณะคาราวานช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประกอบด้วยชมรมผู้ประกอบการจากจังหวัดนราธิวาส ปัตตานี และยะลา และชมรมรถยนต์ออฟโรดของรัฐกลันตัน นำโดยนายประกรณ์ ปรีชาวุฒิเดช ประธานคณะกรรมการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสอบต.รวม หกสิบ คน ได้นำสิ่งของบรรเทาทุกข์จากประเทศไทย เข้ามาให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเขตอำเภอตุมปัดและอำเภอตาเนาะแมเราะรัฐกลันตัน ในการนี้นายจักริดกาญจนศูนย์กงสุลใหญ่ได้ให้การต้อนรับและแสดงความขอบคุณในความห่วงใยและปรารถนาดีของพี่น้องจากประเทศไทย โดยหวังว่าสัมพันธภาพระหว่างประชาชนทั้งสองฝั่งประเทศจะมีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นหลังจากเหตุการณ์อุทกภัยผ่านพ้นไป ล่าสุดสถานการณ์อุทกภัยในเมืองโกตาบารูได้ทุเลาลงแล้วนะคะ ระดับน้ำกลับสู่สภาพปกติ ยกเว้นตามถนนสายต่างๆที่มีน้ำท่วมขังเป็นบางจุด อย่างไรก็ตามในหลายส่วนของเมืองโกตาบารูยังไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ ซึ่งก็รวมทั้งสถานกงสุลที่ต้องอาศัยที่พำนักชั่วคราวที่อยู่ใกล้เคียงเป็นที่ทำการระหว่างเกิดอุทกภัยค่ะ รวมทั้งสถานกงสุลเองด้วยนะคะ ที่ต้องอาศัยที่พำนักชั่วคราวที่อยู่ใกล้เคียงเป็นที่ทำการระหว่างเกิดอุทกภัย คุณผู้ชมคะคำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ ถามว่าเกาะใดในทะเลจีนใต้ที่เป็นสวรรค์ของนักตกปลาค่ะ ตอบข้อหนึ่งนะคะ เกาะกงดาวของประเทศเวียดนาม ข้อสอง เกาะกงของประเทศกัมพูชาค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถโทรมาตอบคำถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ค่ะสำหรับผู้โชคดีที่โทรตอบคำถามถูก สาม ท่านแรกนะคะ ก็จะได้รับของที่ระลึกจากกระทรวงการต่างประเทศค่ะและคุณผู้ชมสามารถติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในรายการสัปดาห์หน้านะคะ รวมถึงติดตามได้ในเพจ Facebook ของเราที่ชื่อว่า ASEAN Vision Thailand ค่ะ และทั้งหมดนี้คือรายการ ASEAN Vision ประจำสัปดาห์นี้นะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการแนะนำติชมรายการ รวมถึงแบ่งปันเรื่องราวดีๆของพวกเราชาว ASEAN ก็ส่งกันเข้ามาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ค่ะ และอย่าลืมนะคะ อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับชม ASEAN Vision ให้ล็อกอินเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม แล้วพิมพ์คำว่า ASEAN Vision Thailand ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ